ฐิตากรพร้อมจะสอนมวยให้รุ่นน้องแล้ว ใครแน่มาเจอกันหน่อย
ในวันนี้ปัจจะทำให้เต็มที่ไปชมกันเลยค่ะ
อะไรครับพี่บะทำไมครับ
อะไรต้องจับขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรพี่
ไปอ้า
เฮ้ย อะไรของพี่เนี่ย
นี่ก็เกินไปตลอดเลย
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ทำไมต้องให้กำลังใจขนาดนี้เห็นคนอื่นไม่เห็นทำเลย
ทำไมต้องให้กำลังใจคนนี้เป็นพิเศษ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปัด
เป็นไงบ้างคะรอบนี้เราอยู่แบบคนท้ายๆเลย
ชิวๆแล้วค่ะ
ชิวๆแล้ว
ค่ะอันนี้คือเป็นเพลงที่ถนัด
เป็นเพลงที่แบบถนัดเข้าปาก
ใช่ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี่ร้องเพลงที่ไหนนะครับ
ร้องงานเลี้ยงทั่วไปเลยค่ะเป็นฟรีแลนซ์
ติดต่อยังไงเอ่ย
คือ ทาง Facebook นะคะน.ส.ทิตากรมโนสานะคะ 0954735791
วันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องคะ
ก็มาดีคะ
ขอเสียงเจ้าสาวหน่อยแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้โยกไว้โยกไว้ สอง เฮ้เฮ้ ใจยังมาคะมีปัญหามาคะเห็นไอ้สมเบิงตังนั้นรสโนมันใหญ่ไม่เอาไม่คิดนะคะหนูพยายามแล้วค่ะหนูพยายามจะสวยมันก็สวยได้สำนีละอะไรจะยิ้มไม่มาหัวใจของน้องแทบบ้าแต่ก็ต้องทำท่าในหัวใจเอ้ยเลยได้เข้าไปในข้อความแมสเซนเจอร์อยากหูจากเธอผู้สักคำน่ารักแท้เป็นหมูในเฟซเห็นตัวจริงคืองานแพ้ใจอายนี่แม่ขอไปนั่งขอไปนั่งนั่งในบ่อ ก็มาดิค่ะจะหมดจะซองจะมองเห็ดยางอยู่ไปโซลังพอลาเห็ดที่จักก็มาฟังดูก็อยากเข้ามาดิค่ะมาแม่น้องทาอยู่ว่าวันนี้นะสู้ยังบ่ฮู้แน่สตรี มีคำว่ารักหากไว้ในลิ้นชักมันพร้อมจะหักอยากบอกรักมักแต่อายเป็นโสดมาโดนพ่อเป็นคนบ่เข้าใจมือนี้จึงไหนหนอจึงไหนหนอจึงไหนหนอก็ขอ นออาย อ้าวเฮ้เฮ้ซ่า เลยนะเข้าไปในข้อความแมสเซนเจอร์อยากพูดจากเธอผู้สักคำน่ารักแท้เป็นหมูในเฟซเห็นตัวจริงคืองามแท้ใจอายนี่ไม่ขอไปนั่งขอไปนั่งนั่งเลยบ่ ก็มาดิคะจะหมดจะสองจะมองเห็นยางให้อยู่เป็นโซลังพันลาให้คือจักเข้ามาฟังดูก็อยากเข้ามาดิคะมาแม่น้องทาอยู่ว่าปานนี้นะสู้ยังมาหูแน่สตรีอ่ะเมฆคำว่ารักหากันไว้ในลิ้นชักมันพร้อมจะหักอยากบอกรักมากแต่อายเป็นโสดมาโดนพ่อเป็นคนบอกใจมือนี้จึงไหนนอจึงไหนนอจึงไหนนอก็ขอ อันนออาย สองมาเฮ้ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็นเพลงที่เราต้องบอกว่าร้องยากนะ เป็นเพลงที่คำเยอะ
ใช่แล้วก็ร้องแบบไม่ได้หยุดเลยด้วยนะคะ
ใช้พลังเยอะมาก
ก็เต็มที่สุดๆแล้วค่ะก็คือเอาคำติ
ค่ะ
ชมของคณะกรรมการครั้งที่แล้ว ไปนอนคิดทั้งคืนเลยนะคะ ว่าเราจะมาปล่อยของเราแบบไหน แต่คิดแล้วก็ปล่อยในสไตล์ของเราที่เรารับในงานนอกเนี่ยแหละค่ะ
โอเค สไตล์นี้เป็นยังไงบ้างคะพ่อ
โอ้เที่ยวนี้ร้องดี โดดดิ้นไม่สิ้นแรง ก็ขอให้
ขอบคุณค่ะ
แต่งตัวสวยเท่น่ารักนะคะก็ตามสไตล์อย่างที่บอกว่าชอบใช่ไหมคะ แล้วก็การร้องนี่แบบว่าหน้าตานี่แบบยั่วยวนก็มาดิคะจริงๆเลยนะคะสนุกสนานค่ะเอาใจช่วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นนักร้องฉบับกระเป๋าอีกหนึ่งคนที่น่ากลัวเช่นเดียวกันในเรื่องเสียงไม่ติดใจเลยแต่เรื่องของโชว์ไม่รู้ว่าสามีของพี่คิดเหมือนพี่หรือเปล่า
ว่ายังไงคะคุณสามี
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดให้เมียพูดให้เสร็จก่อน
ช่วงนี้มันบ้าอำนาจด้วย
บางวันนะคะบางวันหนูก็เป็นลูกบางวันหนูก็เป็นเมียหนูก็งง
ก็หยุดเถียงกันดิ เขาจะได้พูด จริงๆมันยังไม่เถียงอะไรเลยนะ คือจะบอกว่าร้องคำแรกก็มีค่าใช่ไหมคะเมื่อสักครู่นี้ถ้าย้อนเทปกลับไปได้ประโยคแรกก็มาดิคะ แต่ช็อตแรกคือหันลูกหันไปช็อตสามีพี่ก่อนเลย มันต้องช็อตที่ตรงกลางก่อนก็มาดิคะตรงนี้ก่อนไม่ใช่หนูหันไปช็อตสามีพี่ก่อนเลย
ครับครูครับ
อันนี้ไม่ได้มีอะไรส่วนตัวใช่ไหมคะ
ส่วนตัวป่ะครับ
ไม่อันนี้เป็นความรู้ คือต้องช็อตตรงกลางก่อนโชว์ตรงกลางก่อนอย่าเพิ่งไปซ้ายขวาอันนี้คือความรู้ไม่ใช่ส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ
พี่ปีเตอร์ครับ
น้องปัดนะครับ
เดี๋ยวดูทำไมอ่ะ ก็หนูจะไปร้องเขาเคว้งแก้วขึ้นมาทำไงอ่ะ
เนี่ยทางนู้นก็บอกว่าเมียอันนี้บางวันเป็นเมียเป็นลูก ลักษณะโรคจิตยังไงไม่รู้ตอนเนี้ย น้องปัดครับหนูเป็นคนออกมามันถูกที่ถูกทางเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและก็เสน่ห์กำลังพอดีอยู่ตรงนี้ตรงนี้หน่อยนึงตรงนี้มันครบถ้วนทุกคนเห็นสรีระหนูหมดทุกคนเทมาดูหนูหมด ไม่มีที่ติหนูสุดยอดอ่ะ
ขอบคุณค่ะ